คำเตือนคลิปนี้ไม่ใช่คลิปของผม เย้เช้านี้มาสอบสดใส เฮ้ห้องสอบอยู่ไหนเนี่ย โอเค ถึงเวลา เรียนให้ได้เกรดเอนะทุกคน ใครอะใครเกเร <laughs> มัวฮะ <laughs> แกสอบตก แกต้องตาย ชิบหาย ตุยแล้วไง ตุยแล้วไง แกสอบตก แกต้องตายว้ายไอ้อะไรอะอ๋อเชี่ยแล้วไงเชี่ยแล้วไง แกสอบตก แกควรตาย มา What the โอ้ นี่ นี่ ตุ่มหวัดดี ชิว้าว้าวเฮ้ยเฮ้ยเปิดห้องอลิส โอ้ย ต้องไปเรียนอีกแล้ว โอ้ใช่วิ่งสอบภาษาก็สอบตกเหรอ ตาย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 โอ้โห3 รุม 1โอ้ว้าวเอ้ยนั่นทางนี้ วิ่ง โอ้ยตายแน่ เดี๋ยว อ้าวขอบคุณแองเกลวิ่งอ๋อรู้เลยชะตากรรมจะเป็นยังไงเฮ้ยนั่นทางออกจ้าโอ้นี่มันอะไรกันเนี่ยชิปหาย
The problem is a mess in my brain. I rush around with all the pressure to be here when I go to stay. There's gotta be some sort of exit to get away.
Chip, Olive, what are you doing?